รู้ไหมพี่คะพี่ติดหนี้นานเท่าไร พี่เคยเบื่อไหมที่ติดหนี้นานอย่างนั้น เงินที่พี่ยืมหนูกินข้าวได้หมื่นจานทำหนูให้มีอาการหยุดทวงไม่ได้ เปิดเฟซเห็นพี่อย่างฟินพาแฟนไปกินอาหารสุดหรู TikTok พี่ก็ยังกล้าค่ะพี่ติดหนี้นานเท่าไร พี่เคยเบื่อไหมที่ติดหนี้นานอย่างนั้น เงินที่พี่ยืมหนูกินข้าวได้หมื่นจานทำหนูให้มีอาการหยุดทวงไม่ได้ เปิดเฟซเห็นพี่อย่างฟินพาแฟนไปกินอาหารสุดหรู TikTok พี่ก็ยังกล้าโชว์นาฬิการาคาอู้หู ส่วนหนูนั่งกินมาม่ารวมเศษเหรียญมาจ่ายค่าเน็ตทรู ขึ้นมาเด้อ โอเลยเด้อนะโมนะโมตังหนูตังหนู อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่คืนตังให้หนู ตอนยืมนะพี่ก็รู้ว่าขอตังหนูไปมาแค่ไหน หนูทวงก็ปฏิเสธ ดอกเบี้ยก็ไม่มีจ่าย ถ้าท่องคาถาว่าคืนถ้าคืนถ้าคืนถ้าขอบใจ พอจะได้คืนอยู่ปะ โอ้โอ้ คืนมาเด้อ โอเลยเด้อนะโมนะโมตังหนูตังหนู โอ้โอ้ Money's the reason we exist but พี่ยืมแล้วทำลืม holy shit ช่วยคืนตังหนูได้ไหม mobile banking ใช่ไหมโอนวันละนิด โอนคืนสักนิด โอนทีละบาทได้นะ หนูใจดีน่ารักแต่ไม่มีตังค์ใช้ตักแกลบใส่ทับพี่กินแล้วพี่เชื่อไหมตังที่พี่คืนต่อชีวิต ทันทีที่พี่ชดใช้ขึ้นอยู่กับพี่แล้วนะ ว่าจะคืนบ้างไหม ไอ จี เห็นพี่ได้บินไปเที่ยวอย่างฟินลงรูปอวดหนู TikTok พี่ก็ยังกล้ารีวิวปราด้าเยอะฟ้าท้าหนู ส่วนหนูนั่งกินมาม่ารวมเศษเหรียญมาจ่ายค่าเน็ตทรู คืนมาเด้อ โอเลยเด้อนะโมนะโมตังหนูตังหนู อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่คืนตังให้หนู ตอนยืมนะพี่ก็รู้ว่าขอตังหนูไปมาแค่ไหน หนูทวงก็ปฏิเสธ ดอกเบี้ยก็ไม่มีจ่าย ถ้าท่องคาถาว่าคืนถ้าคืนถ้าคืนถ้าขอบใจ พอจะได้คืนอยู่ปะ โอ้โอ้ คืนมาเด้อ โอเลยเด้อนะโมนะโมตังหนูตังหนู โอ้โอ้ถ้าท่องคาถาว่าคืนถ้าคืนถ้าคืนถ้าขอบใจ พอจะได้คืนอยู่ปะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม